สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีสาระความรู้มาฝากกันด้วยค่ะ ห่อไม้กวาดด้วยถุงพลาสติก แล้วนำไปกวาดบ้านได้ผลดีสุดๆ เคยเป็นไหม เวลากวาดบ้านพื้นไม่เคยจะสะอาดสักที ไม่ว่าจะกวาดกี่รอบก็ยังมีเศษฝุ่น เส้นผมกระจัดกระจายเต็มพื้นอยู่เหมือนเดิม วันนี้เรามีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณไม่ต้องหงุดหงิดกับการกวาดบ้านอีกต่อไปค่ะ เพราะกวาดแค่รอบเดียว พื้นบ้านก็สะอาดแล้ว ทำได้ยังไงนั้น ไปดูกันได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามกวาดบ้านให้สะอาดนั้น แต่เศษฝุ่น เส้นผมก็ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่ดี บางทีทั้งเศษฝุ่น และเส้นผมก็มาติดกันอยู่ที่ปลายไม้กวาด วิธีแก้ไขง่ายๆ ก็คือ ให้นำถุงพลาสติกมาห่อไม้กวาดของเราไว้ ห่อให้ถุงพลาสติกเนียนเรียบไปกับไม้กวาด จากนั้นก็นำไปกวาดพื้นบ้านได้ตามปกติเลยค่ะ การทำแบบนี้จะทำให้เศษฝุ่นและเส้นผมไม่ติดอยู่ที่ปลายไม้กวาดของเรา และยังช่วยให้ฝุ่นไม่ฟุ้งกระจายไปในอากาศอีกด้วย ทำให้เรากวาดบ้านได้สะอาดง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้องมาคอยกวาดซ้ำหลายรอบค่ะ ทำไมถุงพลาสติกถึงช่วยได้ เนื่องจากการนำถุงพลาสติกมาคลุมไม้กวาดไว้แล้วนำไปกวาดพื้นนั้น จะก่อให้เกิดไฟฟ้าสถิตอ่อนๆขึ้นมาค่ะ และช่วยให้เศษฝุ่นรวมถึงเส้นผมติดกับถุงพลาสติกได้ง่าย โดยที่ไม่ปลิวหรือฟุ้งกระจายไปในอากาศนั่นเอง คล้ายๆกับการใช้เครื่องดูดฝุ่น แต่เป็นแรงดูดอ่อนๆ หรือหากใครมีถุงน่องเก่าที่ไม่ใช้แล้ว ก็สามารถนำมาใช้แทนถุงพลาสติก ก็ได้ผลดีเช่นกันค่ะ แนะนำหลักการกวาดบ้าน หนึ่ง เลือกใช้ไม้กวาดดอกหญ้า กวาดแล้วกวาดเศษผงไปในทิศทางเดียวกัน สอง ถ้าเป็นพื้นไม้ก็ให้กวาดไปตามแนวยาวของแผ่นไม้ โดยเฉพาะบริเวณมุมห้อง ใต้เตียง ใต้โต๊ะ หรือใต้ตู้ด้วย สาม กวาดเศษผงกองรวมไว้ที่ใดที่หนึ่ง แล้วใช้ที่ตักผงกวาดใส่ แล้วนำไปทิ้งในถังขยะ ลองนำเทคนิคดีๆแบบนี้ไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าได้ผลดีเกินคาด ไม่ต้องเสียเวลา เสียแรงกวาดซ้ำหลายๆรอบแบบเดิมแน่นอนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ